สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ทั้งสี่ฮานอยเนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือเก้ากับหนึ่ง เจ็ดกับสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสามสามเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ สามเจ็ดเก้า เก้าสามหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ ขาดอีกตัวหนึ่งก็คือเอาห้ามา เก้าหนึ่งห้า เก้าห้าเจ็ด อืม เอ้ย เอาห้ามาไปเขียนเก้าเฉยเลย ห้านะ เขียนเก้าเลย ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า ห้าหกแปด สามหกแปด สามหกห้า ห้าแปดเก้า เนาะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า เก้าแปดแปดเก้า เนาะ ต่อไปปกติตัวเด่นก็คือสอง กับหก สามกับห้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า นะ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า นะคะ เก้าสองหก หนึ่งสามห้า เก้าสามห้า สองหกศูนย์ จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สองสามสามสอง สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม นะคะ ต่อไป วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดหกสาม สามหกศูนย์ หนึ่งสามห้า หกแปดห้า นะ จับคู่ก็สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สามหกห้าแปด เด้อวันนี้ ปกติกับ วี ไอ พี สามกับหกมาเหมือนกัน สามหกห้ามาเหมือนกันนะคะ ต่างกันแปดกับสองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่ทั้งสี่แนวทางนี้เด้อ อันไหนเหมือนกันก็จดไว้ก่อน ต่างกันก็เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็ซื้อ มันออกอยู่ในสี่กลุ่มนี้แหละ แต่มันจะสลับกันออกเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ กดไลค์ให้เบิ่งเด้อ อย่าดูเฉยๆเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ